หัวเทียน ให้เราดึงคอยหัวเทียนออกมาก่อนแล้วเราถอดตัวหัวเทียนออก เราถอดหัวเทียนออกมาแล้ว ทีนี้วิธีการตรวจเช็คหัวเทียน เราจะใส่เข้าไปที่คอยไฟนะครับ ในลักษณะเดิมของมันเลย เนี่ยครับ แล้วก็ เช็คกระแสไฟ ให้เราเอาหัวตัวเนี้ย แตะที่ตัวเหล็กหรือตัว บอดี้เครื่องจุดไหนก็ได้ครับที่เป็นเหล็กแต่ในลักษณะนี้ ให้หัวแตะที่เหล็ก แล้วเราดึงเชือกสตาร์ทดูเบาๆนะครับมันว่ามันมีสะเก็ดไฟออกที่หัวเทียนไหม เดี๋ยวลองให้ดูครับ สังเกตว่าไฟมันจะแตกเม็ดเล็กๆนะครับ อันนี้แสดงว่าหัวเทียนใช้งานได้ปกติ